คุณรู้ไหมว่าทำไม The i c o n Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้นและความสำเร็จทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของคุณ ไอคอนกรุ๊ปบริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติว,ตวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ drop ship f u l f i l l m e n t ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพ่อวรัตผลวรัตวรกุลผู้ก่อตั้งดีไอคอนกรุ๊ปขึ้นในปีพศ2561มีเป้าหมายสําคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทําธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธีโดยทุ่มทุนกว่า300ล้านบาท ในการสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทยเพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนได้เข้ามาเรียนรู้ฟรีสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์จนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับมืออาชีพไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้นแต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes- Ben z s l ์ K, ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า40คันและตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง100คันภายในปีนี้รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขนาดใหญ่ ให้กับตัวแทนจำหน่ายระดับสูงด้วยโครงการ t h ไ i คอน Super Car Club เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จขยายขีดความสามารถและส่งต่อความสำเร็จให้กับตัวแทนจำหน่ายในรุ่นต่อๆไปจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ความสำเร็จที่รวดเร็วและร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยเป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความมั่นคงแข็งแรงทั้งในด้านของความใส่ใจที่จะผลักดันให้ The ไ c คอน r o u p เป็นสัญ,ญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเราจึงคัดาสารรแอคทีฟอิงเ i เดีย สารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน GMP GMP PICs ผ่านและผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออ,อยาภายใต้แบรนด์สินค้าบูกและเปิดตัวสินค้าแรกคือ b o ูมคอล l าเจนที่คัดสรสรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียวพลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูปคอฟฟี่ ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปรกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ปลูกกระแสะคนรักผิวเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคุณโดมปรกรณ์หลังมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูกตาชตปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องนวัดมาเป็นพรีเซนเตอร์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดบูมดีเน็กซ์ที่ได้ซูเปอร์สตาร์อย่างคุณเวียสุกุลวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันการถาวรพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาทําหน้าที่บอกเล่าข่าวสารประชาสัมพันธ์และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบสร้างปรากฏการณ์ดีไอคอนฟิโนมินนน์ปูพรมสื่อโฆษณา out of home ป้ายบิวท์บอร์ดครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทยโดยการทุ่มทุนกว่า250ล้านบาทเพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภคในปี2564ก้ารสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า5,000ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายทะยานสู่ยอดขาย1 0 0 0 0ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปีจากทั้งหมดนี้ดีไอคอนกรุ๊ปจึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพมาตรฐานะระดับสากลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับและร่วมสำเร็จไปด้วยกัน